สวัสดีครับนักเรียน ครูชื่อนายกฤตพงศ์มั่งกูล เป็นครูสอนประจำแผนกวิชาช่างยนต์ สังกัดอยู่ที่ วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี วันนี้นะครับ ครูจะมาสอนในเนื้อหาที่เกี่ยวกับรายวิชางานเครื่องยนต์ดีเซล งานเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ รหัสวิชา สองศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองศูนย์ศูนย์สอง นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนนะครับ ในเนื้อหา รายวิชาเครื่องยนต์ดีเซลในหน่วยที่สองนะครับ ในหน่วยที่สองนะครับ ครูจะมาสอนในเรื่อง หลักการทำงานของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ วันนี้ครูจะยกหลักการทำงานของเครื่องยนต์ดีเซลสี่จังหวะนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลสี่จังหวะนะครับ วัฏจักรการทำงานนะครับ จะมีดูดนะครับ ดูตามกระดานนะครับนักเรียน ดูดนะครับ แล้วก็มา อัด พออัดเสร็จก็มาระเบิดนะครับ ระเบิด จังหวะระเบิดเป็นจังหวะที่ให้กำลังนะครับ ในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็จังหวะคาย นะครับ สี่ตัวนะครับ ในจังหวะการทำงานของเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ เพลาลูกสูบนะครับ เพลาน่ะจะหมุน สองรอบนะครับ ลูกสูบจะขึ้นลง สี่ครั้งนะครับ เอาข้อเหวี่ยง หมุนสองรอบนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ ดีเซลสี่จังหวะนะครับ จังหวะ โอเค นะครับ พอข้อเหวี่ยงหมุนสองรอบ ลูกสูบ ขึ้นลง รวมกัน นะครับ สี่ครั้ง ในสี่ครั้งนี้จะ เป็นดูดอัดระเบิดคายนะครับ ต่อไปนะครับ อาจจะมาดู เดี๋ยวครูจะวาดภาพให้นักเรียนได้เห็นภาพและได้เข้าใจได้ ง่ายขึ้นเนาะ จังหวะที่หนึ่งจังหวะดูด นะครับ จังหวะดูด นักเรียนดูที่รูปที่ครูวาดนะครับ จังหวะดูด โอเคเนาะ อันนี้เป็น เสื้อสูบนะครับเสื้อสูบ ข้างในเป็นลูกสูบเนาะ จินตนาการเป็นลูกสูบนะครับลูกสูบ ข้างล่างจะเป็นเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เพลาข้อเหวี่ยงหมุนแล้วกัน โอเคเนาะ อ่ะ เป็นวาล์วนะครับ อันนี้วาล์ว อากาศกับวาล์วไอเสียนะครับ ตรงกลาง จะเป็นหัวฉีดน้ำมันนะครับ หัวฉีดน้ำมันในจังหวะดูด ที่ครูได้พูดไปนะครับจังหวะดูด จังหวะนี้นะครับลูกสูบ จะเคลื่อนที่ลง เนาะ เดี๋ยวย้อนไปที่วาล์วก่อนแล้วกันนะครับวาล์วเนี่ย ครูจะกำหนดเป็นฝั่งซ้ายเนาะเป็นวาล์ว ไอ ดี แล้วกัน ฝั่งขวาเป็นไอเสีย นะครับ สังเกต นะครับจังหวะดูดนะครับ วาล์ว ไอ ดี ฝั่งซ้ายนะครับตัวนี้ จะเปิดนะครับอันนี้จังหวะดูด วาล์ว ไอ ดี เปิดแล้ววาล์วไอเสีย ต้องปิดนะครับ อันนี้คือจังหวะดูด ลูกสูบจะเคลื่อนที่ลง เคลื่อนที่ลง อ่าอันนี้ ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ คือลูกสูบยังไม่เคลื่อนที่ลง นะครับ มาที่ตำแหน่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งโทษทีตำแหน่งที่สอง ลูกสูบเนี่ยจะเคลื่อนที่ลงมาจุดที่ตำแหน่งที่สองคือลงสุด นะครับอันนี้คือจังหวะดูด ต่อไป เมื่อ ผ่านจังหวะดูดแล้ว เป็นไรครับ จังหวะอัด นะครับตัวนี้ นะครับ จังหวะที่สอง อ่าพอเข้าใจนะครับจังหวะแรกจังหวะดูด ต่อไปจังหวะ อัด เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะวาด โอเค ลูกสูบลงมา ล่างสุดนะครับ ล่างสุดเนาะ ต่อไป ลูกสูบ จะ ขึ้นนะครับ จะขึ้นแล้วไปในตำแหน่งอัดนะครับ จังหวะนี้นะครับ ไอเสีย ปิด ไอเสีย ปิด ไอดี เปิด พอมองออกเนาะ ไอดีเปิด พอผลักขึ้นไป อ่ะเอาใหม่นะครับ ไอ ดี ปิด นะครับ ไอเสียปิด อ่ะโอเคเนาะ อันนี้ จะ ไปที่ในจังหวะ อัดนะครับอัด พอลูกสูบขึ้นไปในจังหวะอัด คือหมายเลขหนึ่งลูกสูบขึ้นสุดเนาะ ปั๊มนะครับ นะครับ หัวฉีดจะจ่ายน้ำมัน นะครับ เข้ามาผสมกับอากาศที่โดนอัดไปนะครับ อันนี้เป็น ในจังหวะอัดนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครูจะ ไปที่จังหวะ ระเบิดนะครับจังหวะระเบิด จังหวะระเบิด หมายเลขหนึ่งเลขสองก็คือครูจะใช้แทนตำแหน่งลูกสูบนะครับ หนึ่งก็คือ ลูกสูบขึ้นสุดสองก็คือลูกสูบลงสุดนะครับ อ่ะเมื่อกี้เนาะจังหวะ อาจผ่านมาต่อไปเป็นจังหวะระเบิด จังหวะที่สามตามที่ครูกำกับไว้นะครับด้านบน ลูกสูบ ขึ้นนะครับ ดี ปิด เสีย ปิด หัวฉีดจ่ายน้ำมันเรียบร้อยนะครับ บวกกับกำลังอัด นะครับที่เกิดขึ้นในจังหวะ อัดเมื่อกี้ นะครับ บวกกับน้ำมัน นะครับที่ หัวฉีดจ่ายมานะครับคลุกเคล้ากัน เกิดการจุดระเบิดนะครับ จาก กำลังอัด นะครับ ที่มากนะครับ ทำให้จุดระเบิดโดยอัตโนมัตินะครับ นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของจังหวะระเบิด นะครับอันนี้คร่าวๆก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไง นักเรียนลองไป ศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับอันนี้ครูมาสรุปให้คร่าวๆนะครับต่อไป หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับที่ทำให้รถยนต์วิ่งวิ่งได้นะครับ ต่อไปเป็นจังหวะคายนะครับ จังหวะคายก็คือคาย ไอเสียนะครับ ที่ เสร็จจากการ จังหวะระเบิดแล้วนะครับ จังหวะคายลูกสูบนะครับ นะครับเตรียมที่จะเลื่อนลงเนาะลูกสูบ ลูกสูบนั่นเอง เตรียมที่จะเลื่อนลงนะครับ เมื่อกี้ได้งานแล้วในจังหวะระเบิด นะครับได้งานเสร็จ ระเบิดเสร็จ เกิดเกิดกำลังผลักลูกสูบลงนะครับ จังหวะคายเนี่ยลูกสูบจะเลื่อนลงนะครับเลื่อนลงมาตำแหน่งที่สอง มาตำแหน่งที่สอง จากตำแหน่งที่หนึ่ง นะครับ จากตำแหน่งที่หนึ่งมาตำแหน่งที่สอง โอเคนะครับ มาตำแหน่งที่สองเสร็จ แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้น I D วาล์ว D นะครับ ปิด วาล์วไอเสียเหรอครับ อลองคิดตาม ลองนึกตามจินตนาการนะครับเดี๋ยวไม่เข้าใจไปเปิดหนังสือดูนะครับหรือ search ออนไลน์ดูนะครับเข้า Google เลยนะครับดูตามนะครับถ้าไม่เข้าใจส่วนไหน มันอยู่ที่เราครับลองค้นหาดูนะครับ อ่ะ ไอเสียเปิด เปิด นะครับ คลายยังไง เมื่อกี้ ครูได้พูดไป ลูกสูบเลื่อนลงแล้วใช่ไหมต่อไป เลื่อนขึ้นเพื่อผลักไอเสียนะครับ ออก นะครับ ทางท่อรั่วไอเสีย นะครับท่อรั่วไอเสีย เดี๋ยวถ้าใครยังงงอีกว่าท่อท่อรั่วไอเสียยังไง เดี๋ยว ครูจะเก็บไว้สอนนี้คลิปหน้า นะครับ กลับมาโฟกัสที่ ส่วนนี้ก่อนจังหวะคลาย คลายเสร็จ มีอะไรต่อไหมครับไม่มีแล้ว จบแล้วนะครับ อันนี้คือ หลักการทำงานวัฏจักรการทำงาน ของเครื่องยนต์ดีเซลสี่จังหวะ ในหน่วยที่สองนี้นะครับ ยังมีเนื้อหาอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นสองจังหวะ นะครับ หลายๆส่วนเดี๋ยวครูจะ มาสอนพวกเรานะครับ ในชั่วโมงหน้าเนาะในคลิปหน้า อ่ะเมื่อเราได้เรียนรู้นะครับหลักการทำงานของเครื่องยนต์ดีเซลสี่จังหวะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับครูจะฝากนักเรียนนะครับ เข้าไป ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเข้าไป ครูฝากงานไว้ให้พวกเราได้ไปฝึกนะครับเกี่ยวกับเนื้อหานะครับที่เราเรียนในคลิปวิดีโอนี้นี่แหละนะครับ ก็คือเนื้อหา หลักการทำงานวัฏจักรการทำงานของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ยังไงก็ ฝากให้พวกเราเข้าไป ตามลิงก์ที่ครูแปะไว้ นะครับ ด้านล่างใต้คลิป โอเคนะครับ ขอบคุณครับ